ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ โอ้ OP Bamboo Bamboo restock ใน shop 27 อัน <laughs> กำลังจะอัปเดตในอีก1 นาที เจ้าคิสเนะ นายจะไปหรือยังก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราไม่ง้อนายและไม่ต้องมากระโดด เราตามหานายเหนื่อยมาก เปลืองมาก แต่นายก็ไม่มา เราเสียใจ เรารออัปเดตนี้ดูว่าจะมีอะไร Enjoy Cooking สนุกกับการทำอาหารนะ ไหน โอ้ อะไรเนี่ย ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ ทำอาหารใต้น้ำเหรอ อันนี้จะไปไหม อีเวนต์จะไปไหม ดูสิ โอ้ ไปอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> คิสเนะลาก่อนนะ bye bye เซนอีเวนต์เรียบร้อยครับผม ต่อไปเป็นการทำอาหาร ทุกๆ1 ชั่วโมงอีกแล้วทำอาหารกับคุณกุ๊ก คุณกุ๊ก คุณหมู ถ้าเป็นไอติมมันจะดีมากเลยนะ ไอติมเหรอครับทำอาหารตรงนี้ ทำอาหารยังไง ก็คือต้องใส่ ingredients เข้าไป ใส่ยังไง ดู reward ก่อน reward ได้อะไรบ้าง ได้เงิน ได้ mutation spray มีของตกแต่งนะฮะ มีข้าวโพด มี reclaimer artichoke ต้นใหม่อีกแล้วเหรอ Gourmet seed pack Gourmet egg เจ้าหมู food crate โมจิ โมจิ mouse แพนเค้ก taco fern ครับผม ตรงนี้ก็มีใช่ไหม เด้งขึ้นมาว่า1 1คือ โอ้ แพ็คใหม่อีกแล้ว Exotic Gourmet Seed Pack มีสูงสุดคือ Grand Tomato Tomato สี่เหลี่ยม อีเวนต์อะไรดิสโก้ดิสโก้ทำยังไงอะ ทำอาหารยังไง ใช้ lucky bamboo ได้ไหม อ๋อ ใส่ได้เหรอ lucky bamboo ใส่เข้าไป lucky bamboo ใส่ descend เข้าไป descend ใส่ Serenity เข้าไป Serenity ใส่ อันนี้คือ Serenity ติด mutate ใส่เข้าไป อ๋อ ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นแค่ชื่อผล ใส่ได้อีกไหม ฮิโนใหม่ นี่ ผลใหม่ ใส่เข้าไปเลย เต็มแล้ว ได้1 2 3 4 5 5 อันครับ แล้วทำอาหาร โอ้ ใช้เวลา6 นาที ถ้า skip 39 Robux skip อ่ะ skip มา อือฮึเรียบร้อย รับซุป ได้ซุปมา Common Tranquil Bloom Descent Serenity Lucky Bamboo ซุป ก็คือรวมทั้งหมดเมื่อกี้ 0.6 กิโล แล้วเอาไปให้เจ้าหมู ใช่ไหม อ่ะ ลองชิมอันนี้ดูสิ ได้ อ๋อ โอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอีก อีเวนต์มา อีเวนต์มา คุณเจนเดลมา คุณเจนเดลมา ถ้าเป็นไอศครีมจะดีมาก ไอศครีมทำยังไงอะแสดงว่าต้องมีสูตรในการทำแน่เลยอะอย่างนั้นต้องโหลดอันนี้มา โหลดสวนนี้มา สวนแห่งความแหลก เราเก็บผลต่างๆ มาทำอาหารดีกว่า โดยเฉพาะ beanstalk เงินแทบไม่จำเป็นแล้วนะฮะตอนนี้ คือถ้าเกิดใช้ Robux เนี่ยเงินคือ แทบไม่ได้ใช้เลย mutate เหมือนจะไม่มีผล Elephant Ear อันนี้เปิดเลย Rare egg เปิดมา แล้วก็อันนี้ผลโต โอ้โห recover ด้วยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ recover ได้ยังไงอ่ะ อ๋อ คือทั้งสองแปลงใช้สัตว์เลี้ยงชนิดเดียวกัน Spike Mango แล้วก็อันนี้หน่อย Bone Blossom 5อย่าง เอามารวมใหม่ Bone Blossom นะฮะ ใส่เข้าไป mutate ไม่เกี่ยว Tranquil Bloom ใส่เข้าไป Taro Flower ใส่เข้าไป Spike Mango 50 กิโล โอ้โห ผลใหญ่ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ beanstalk มีไหม beanstalk นี่ sugar apple ผลเล็กไป ใส่เข้าไป 5 อย่างครบเรียบร้อยทำอาหารมา กลายมาเป็นอะไร 12 นาที เหมือนจะนานกว่าเมื่อกี้ 39 Robux เท่ากันกลายออกมาเป็น สลัด เมื่อกี้ซุป อันนี้เป็นสลัดแสดงว่ามันมีสูตรรวมเป็นไอศครีมอยู่ Taro Flower Bone Blossom Spike Mango แล้วก็เป็นสลัด 0.43 กิโล ได้ โอ้ ได้ 2 อย่างเลย Gourmet Seed Pack กับเมื่อกี้อีกอันหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ ดู reward ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คือมี Gourmet Egg Gourmet Egg ก็จะมีสัตว์เลี้ยง French Fry Ferret Spaghetti Slot Sushi Bear Pancake Mo Bagel Bunny เป็นของกินทั้งหมด 1% เออ ต้องอย่างนี้ ซื้อเลยได้ไหม ซื้อเลยไม่ได้ <laughs> ก็คือต้องเก็บมาแล้วก็เอามาทำใหม่เรื่อยๆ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  Pepper โอเค แล้วก็ beanstalk มา beanstalk อันนี้ rainbow ไม่เอา sugar apple นี่ครับ โอ้โห Bone Blossom ใส่ไปเลยไม่เสียดาย เพื่อเชฟหมูของเรา เฟยโจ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  ใส่เข้าไป Elephant Ear เป็นโก ใส่เข้าไป ปรุงมา รอบนี้น่าจะได้ของดี แน่ๆ 17 นาทีฮะ ของดีขึ้นของดีขึ้น มา เป็นไอศครีมเหอะ สลัดอีกแล้วเหรอ โอ้ ผมห่วงสุขภาพพี่ไง เลยให้กินสลัด โอเคนะ กินซะ ขอ egg หน่อย ขอ egg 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 mutation spray <laughs> อยากได้ egg egg เขาจะไม่ egg อะ egg egg อันนี้ไปใส่ไปเหอะใส่ไปเหอะใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่แล้วก็ใส่ไปใส่ไป ใส่ไป กดไปเลยกดอันนี้5 นาที ผมว่าคือมัน random อยู่ดีอะซุปสุดอร่อย โอ้ food crate ซุปอีกแล้วซุปเหลือ200 Robux แล้วนะฮะ <laughs> จากคลิปก่อนหน้านี้ อ่ะกินซะนะพี่นี่คือซุป mutation spray โอ้ อยากได้ egg egg พี่ egg สลัดอ๋อเห็นไหมไม่เกี่ยวกันมันสุ่มกันอยู่ดีฮะ เอาแต่สลัดถ้วยเล็กอ๋อยิ่งถ้วยใหญ่ยิ่งได้อันนี้เยอะ โอกาสได้ของรางวัลที่ดีขึ้นเยอะ แต่ก็ไม่ได้การันตีสุ่มอยู่ดี แล้วแต่อารมณ์พี่หมู mutation spray Spike mango แล้วก็ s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 pike mango 5ผลผลโตโต14 นาที ซุปอีกแล้ว เป็น common โอ้ ไม่ให้อันนี้มาเลยอ่ะ egg ปรุงมา12 นาที มันสุ่มมัน random มากเลยอ่ะมันแล้วแต่จริงๆอ๋อระดับ rare อันนี้ ระดับ rare ระดับ rare อันนี้คือซุปที่ดีขึ้นนะพี่นะ แล้วพี่กินแล้วพี่จะติดใจมันอร่อยมากของมันแพงมาก กินซะ กินเยอะมาก โอ้ seed pack <laughs> แล้ว egg pack ล่ะ egg egg อะอยากได้ egg อ่ะ golden seed pack มีอยู่2อัน เปิดมา โอ้เมื่อกี้อุ้ย divine Grand Tomato เกือบได้ Grand Tomato Onion โอเค พี่จะกินอีกไหมล่ะมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหม Uncommon ถ้วยเล็กมากอ่ะพี่หมูกินไป ขอหน่อยเหอะ egg สักใบหนึ่ง food crate egg สักใบหนึ่งโอ้ ลำบากเหลือเกิน ต้องมานั่งเอาใจพี่หมู อันนี้ระดับ rare water can เนี่ยนะ ที่รดน้ำต้นไม้ โอ้โห Advanced Sprinkler โอ้ยของแต่ละอย่างพี่ Reclaimer อุตส่าห์ปรุงให้ Mutation Spray ของไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ พอกันที รออีก14 นาทีฮะมาดูว่าจะเป็นยังไง จะมีอะไรบ้าง เป็นอีเวนต์ ใกล้แล้วครับอีเวนต์ใกล้มาแล้วคือจริงๆเมื่อกี้ตอนอัปเดตน่าจะมาเลยใช่ไหมอีเวนต์มันคืออะไร2 1 crafting อ๋อกำลัง craft อะไรอยู่ อ๋อ เปลี่ยนอันนี้ ถ้าเป็นเค้กเมื่อกี้เป็นไอติมคราวนี้เป็นเค้กต้องเป็นแบบหายากและน้ำหนักเยอะถึงจะได้ของดี แต่มันก็สุ่มเหมือนกันนะ โอเคครับ คลิปพิเศษสำหรับ member นะครับใครสมัครเอาไว้อย่าลืมไปดูด้วยนะฮะส่วนใครสนใจอยากสมัครนะครับกดที่ด้านล่างได้เลยนะครับกดสมัครสมาชิกแล้วดูคลิปพิเศษสำหรับ member ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ